ไอบอลไอบอลและโดกูเป็นไงบ้าง
โนพี่ก็โง่ไง พี่รอกับผมหน่อยไหมล่ะ
ได้แป๊บนึง เติมก่อนนี่ไงมึงจะให้ดูไปล่ะ
Yes yes เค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 ถ้างั้นคุยกันได้อยู่ เซฟาอย่างน้อยเซฟาไปกัสมันขั้นต่ำสองหมื่นอยู่แล้วไม่ได้สองหมื่นทีปากผมได้เลยอันนี้คือราคาต่ำนะเพราะมีตัวเดียว ขั้นต่ำ เพราะมันเซลซีแฟนเซลซีเขาใช้ยังไงมันตำนานเซลซีนะเว้ยเซฟาเบกัสเนี่ย เขาโดนแฟนบอลปาขวดใส่หัวตอนเขาอยู่เซลซีอ่ะ เซฟาเบกัสอ่ะ เท้าสี่ด้วย
เครียด ตีไปเลยห้าหมื่นรอบนี้ไอ้เหี้ย วันละห้าหมื่นวันละห้าหมื่นวันละห้าหมื่นไอ้เหี้ยบ้าจัด
เดี๋ยวส่งม้าไปให้พี่หนึ่งมัด แล้วถ้าเกิดพี่เปิดได้มาคนร้อยล่ะพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยคุ้มเลยอ่ะ
ไม่เข้าใครออกใครนะ
คุ้มเลยอ่ะกูตีเจ็ดเลยถ้ากูได้ร้อยถ้ากูได้ร้อยปีนี้นะ
บอกให้เนี่ยสองดาว
กูตีเจ็ดเลย
เอางี้พี่พูดไว้ก่อนนะถ้าพี่ได้ร้อยมาเนี่ยในการ์ดเนี่ย
ใช่
พี่ตีเน็ตเวทบวกห้า
ไม่กูตี ดี ซี เจ็ดเลย ดี ซี เป็นแปดเลย
โอ้อะไรดีดีแปดอะไรวะเน็ตเวทบวกห้าดีพี่
โอ้โหมึงดูนี่บอลมึงมึงเห็น ดี ซี พี่ยัง มึงดูก่อน แล้วมึงค่อยพูดมึงดูก่อนมึงแหกตาดูก่อนแล้วมึงอย่าเพิ่งพูดนี่มึงดูดิ เนี่ย มึงดูเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย
โอ้ย ร่ำรวยร่ำร้อง
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเห็น stat มันยัง ไอ้เหี้ยเถื่อนกว่าไอ้เหี้ยเน็ตเปลี่ยนบวกห้าอีก
จริงพี่จริงเถื่อนจริง
นี่มึงดูก่อนนะกูให้ดูบวกบวกแปดเอา ให้ดูบวกแปดไอ้สัตว์
โอ้ยังโหดอ่ะพี่ยังโหดอ่ะพี่ชาย
มึงดูก่อน
โหดจัด
ว่าของจริงไหม
พี่ต้องทำอย่างนั้นแหละพี่สิ่งที่ควรทำ
ถ้า
ปกติตัวเป็นแสนนะพี่
ถ้าร้อยมากูว่าแสนแสนห้าต้องมา
ไม่ตัวเป็นแสนนะเออไอเชี่ยมาก็ร้อยดีซีเชี่ยเนี่ย
มันมีคนซื้ออยู่นะรู้ไหมใคร
มีอยู่แล้ว
ซูเปอร์โนวาขอซื้อ บอกว่าถ้าถ้าตีได้อะขอซื้อ
ไม่ใช่แค่ซูเปอร์โนวาผมด้วยเขาซื้อเท่าไหร่ผมซื้อห้าร้อย อ่ะ ผมเนี่ยซื้อที่ห้าร้อยแน่นอนอ่ะ
เรียวจริงน้องเรียวจริงเรียวจริง
เลี้ยวอยู่แล้วพี่เลี้ยวอยู่แล้ว
เลียวเลียวเลียวบอลเลียวเลียวจัดบอล
เลี้ยวเลี้ยวโดเรียอยู่แล้วอะ
ห้าร้อยกูเก็บไปขึ้นบวกเก้าเองดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้าซื้อห้าร้อย
แต่ผมซื้อพี่เองห้าร้อยไม่ ไม่เกินใจ
เฮียโคเซ่เขายังไม่ขายผมเลยซูเปอร์โนวา
ถ้าพี่ถ้า ถ้าพี่ไม่ไม่ขายผมห้าร้อยพี่ก็เปิดประตูบ้านออกไปแม็กลาเรนพี่ก็ล้อหายบ้างน็อตหลุดบ้างละอะไรแบบ
มึงเข้ามาไม่ได้หรอกบอส
เด็กผมเด็กผมอยู่แถวนั้นอะ
มึงส่งมาดิอะมึงส่งมาคนหนึ่งมากูท้าเลยเนี่ยมึงส่งมาคนหนึ่ง
อะไรเด็กเด็กผมอยู่แถวหมู่บ้านเดียวกันกับพี
มึงส่งมา
่
บอลบอลเชื่อพี่อย่าเลยบอลเมื่อกี้แค่เสียงหมาเห่าบอลเก้าอี้ลั่นละบอล
เลย
เชื่อพี่
มึงส่ง
ผม
อย่าเลย
มาเลย
กลัวพี่จะหวาดกลัวผมกลัวพี่กลัวพูดงี้ด้วย
บอลอย่าเลยเชื่อพี่บอลเลย
และและและแบบพี่บีอะไรนะพวกเก้ามมพวกกองและเด็กผมถือ เอ เค สี่เจ็ด อ่ะ
โอ้
พี่พี่ว่าไงอ่ะพี่กล้าออกบ้านหรือเปล่าพี่เจอเด็กผมก็ไปอ่ะ
ออกทุกวันในเหี้ยบ้านน่ะออกทุกวัน
ถือเอเคสี่เจ็ด พี่พี่หวาดระแวงแบบเวลาพี่ออกพี่ต้องส่องก่อนอะหวาดระแวงจัดอะ
ออกทุกวันในบอลบ้านน่ะไอ้เหี้ย
ผมไม่อยากให้พี่แบบหวาดระแวงครับพี่ชาย
คิดมากไปหรือเปล่าหมอบอล
อืม พี่หวาดระแวงครับผม
อยากเจอคนจริงโยกูอยากเจอคนจริงโย
ผมทำผมทำคนหวาดระแวงมาหลายคนแล้วไงพี่ คนจีนก็ไอ้นั่นเนี่ยเนี่ยถ่ายคลิปติดคุกอยู่ไหนแจ็คปากดำไปเห็นไหมนั่นอ่ะ
<laughs> ชอบ
<laughs> ถ่ายคลิปโดนจับอยู่นะปัญญาอ่อนจัด ชอบอะไรพี่ก็มันปัญญาอ่อนดราม่ากันแบบ ไม่ได้ฆ่าใครตายหรอกแต่การกระทำมันเลื้อนเนี่ยเข้าใจไหมความหมาย
ก็มีมึงชอบแล้วคนหนึ่งเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้ชอบผมเลื้อนผมก็บอกว่าตัวเองเลื้อนแต่ว่าไอ้พวกไอ้แจ็คเนี่ยไม่ได้ว่ามันหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าไอ้มันอาจจะแบบผมเห็นพิมพ์เม้นต์กันใน ติ๊กต็อก ผมก็ไปอ่านอยู่ แบบ ไอ้แจ็คไปทำใครตายอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยคือมันมันไม่ทำใครตายเว้ยแต่คือมันเลื้อนเนี่ยมึงไปทำแบบในเซิร์ฟคนอื่นไปเลื้อนอะไรเขาอะ เออ
เขาเรียกมารยาท
มึงก็เปิดเซิร์ฟไปเลื้อนเองถูกต้องมันไม่มีมารยาทครับมันไม่เลื้อนไม่ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ใครตายหรอก
มันไม่มี อืม
มันอยู่ในสังคมยากอืมกูเลื้อนบ้ามากกว่ามันเยอะเฮียผ่านมาเยอะแล้วเฮีย มันนิสัยเด็กน้อยตอนกูยังเด็กกูก็ทำแต่ตอนนี้กูโตแล้วไง กูก็ยังทำอยู่นี่หว่า
<laughs> ทุกนี้ก็ยังทำอยู่
เหมือนเดิมเหมือนเก่า
ไม่ถ้าถ้าถ้าทำตัวเรื้อนแบบนั้นนะพูดตรงๆนะแบบ กลับกลายเป็นว่าที่แบบมึงจะได้แบบมีวันที่แบบรู้จักพวกกลุ่มๆแบบเพื่อนๆแบบพวกกูอย่างเงี้ยเนาะมึงก็จะไม่มีวันนั้นอะ
ไม่มีอะพี่
ก็อย่างกูไอบอลอย่างเงี้ยนะดูดิ
คือมันมันความหมายคือเขาไม่ได้ผิดอะไรนะไม่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรแต่คือมันเลื้อนเนี่ยพี่เข้าใจปะ
อืม
มันมันมันสนุกตัวเองคนอื่นไม่ได้สนุกด้วยอ่ะนะถ่ายคลิปแบบว่าเอ้ยเต็มบบเว้ยพวกกูเต็มบบว่ะเอ้ยเต็มบบด่าเอ้ยเต็มบบเท่ เออ ปัญญาอ่อนเฮีย
บอลมึงจะให้ตัวอะไรพี่รอบนี้
เอามากูร้อยกับมาทีอุสไปเอาไปสองตัวเลย
โอเคสองตัวเลยใช่ไหม
สองตัวเลยเหรอบอล
สองตัวเลย สองตัวเลยแล้วถ้าพี่ได้สองตัว
เออ
ถ้าถ้ามึงพูดจริงๆเนี่ยกูจะ
พี่ตีเน็ตเด็ดไหม
love มึงสุดๆเลย
เออ
มันมา
มึงจะให้กูทำเหี้ยอะไรกูทำให้มึงเลย
มาแล้วทางนั้นพี่พูดอย่างนี้มาแล้ว มาจริง มาหาพี่แล้วร้อยยี่ห้าสองตัว แล้วมาโคร้อยดีซีติดด้วยนะถ้าพี่ตีมันต่อติดด้วย วันนี้เป็นวันขาขึ้น เหมือนคนถูกหวยอะ แล้วพี่เอสเคยถูกหวยปะ
ไม่เคยไม่เคยเล่น
แต่มีคนแถวบ้านผมประมาณห้าปีก่อนเขาถูกหวยสามสิบล้านอ่ะ
เฮ้ยช่วงนี้ชีวิตเขาเป็นไงบ้าง
หมู่บ้านอ่ะ ตอนนี้ชีวิตพังละ
ทำไม
ลูกหลานขนของขนข้าวหนีหมดอ่ะ อืมเป็นกลายเป็นคนแก่แบบยายแก่แบบตามหมู่บ้านปกติเลย ก็โดนลูกหลานหลอกอะ เรื่องปกติพี่ของคนมีตังค์พี่
อืม
อย่างนั้นแหละ พี่ก็ลองถูกหวยร้อยล้านนี่พี่จะทำอะไรอ่ะ หนีไหมพี่
ถูกหวยร้อยล้านเหรอ
หนีไปอยู่ต่างประเทศเลย แต่สักร้อยห้าสิบล้านเนี่ยที่ถูกกันอ่ะ
ถูกหวยร้อยล้านกูก็
ก็เติมฟีฟ่าทีเดียวสิบล้าน
เติมฟีฟ่าสิบล้าน
เออ
โอเค
แบ่งให้การีน่าสิบล้านเลย
โอเค
เอาทำจริงก็ดิใช่ไหมดิถ้าถูกร้อยล้านจริงอ่ะ
จริง แบ่งให้การีน่าสิบล้านเลย
เปิดเปิดการ์ดพวกเยี่ยที่ทีละสิบใบแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่ง คือเนี่ยกูพูดตรงๆเลยว่าคนเติมเยอะขนาดเนี้ยเขาแบบไม่เหลียวแลไม่รักกูบ้างเลยไงวะ ไอ้เหี้ยน้องบอลเนาะ
จริง
เอาพูดตรงๆนะอย่างมึงเนี่ยไอ้เหี้ยแบบ
จริง ไม่ตอนนี้พี่คืออันดับหนึ่งนะ
เออ
ตอนนี้พี่คืออันดับหนึ่งนะเว้ยพี่
คือถ้ามึงทำให้กูเปิดได้คุยๆอย่างเงี้ยกูไม่เติมอีกแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย
แต่ว่าผมเห็นคนเติมหมื่นหนึ่งเขาเปิดได้ตัวนอกกันเป็นแสนอะ
เออ
ทำไมวะ เซดอฟคนหาเต็มกลุ่มเออทำไมลุงไม่ขายวะผมเห็นคนรับอยู่นะ สองหมื่นขายออกแล้วลุงหมื่นห้าสองหมื่นเซดอฟ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันแพงมันแพง มันมาดริดมิลานลุง หมื่นห้าสองหมื่นมันคนได้ได้น้อยอะเซดอฟขายได้ขายได้
แต่ว่า rate ไอ้คลิปมันไม่น่าออกมานะไอ้ตัวเนี้ยพูดตรงๆเลยอะไอ้แฟซิลิกัสเนี่ยเออไม่น่าออกมาเว้ย
เซฟฟาเบกัสเนี่ย มันไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ผมดูตลาดดิ มันไม่มีอ่ะไม่มีออกมาเลยมีคนดักแล้วเนี่ยมีคนไปดักแก๊ปขนาดลุง
ใช่เหรอ มันดันได้พวกนี้มันดันได้
ใช่คนดักแล้ว
ตัวพวกนี้มันดันได้มึงดักไปก็แค่นั้นแหละ
หิวไงเราอ่ะหิวไง อ๋อเขาคุณดูเขาบอกว่าเขากลัวลุงตันลุงตันน่ะการ์ดผู้เชี่ยนี่ไม่ได้มีเชี่ยอะไรตันเลย การ์ดมีแต่ตัวโง่
เอามึงก็ให้กำลังใจคนที่เสียเงินไปเยอะหน่อยสิวะไอ้เหี้ยยิ่งเปิดไม่ได้นี่ยิ่งเลิกนะ
ๆมันต้องเอาเออ มันต้องเอาไอ้นั่นอะ ที วาย ที เอส อะมานะลุง
เออ
ไอ้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเห็นคนเติมน้อยมันได้จริงนะเว้ยตัวดีๆอ่ะไอ้พวกโด บี จี บี เหมือนกันน่ะพวกเด็กกระโปรงเติม Battle Pass ห้าร้อยอ่ะเปิดได้อ่ะเวน ผมไม่เคยเปิดได้เลยตัวพวกเชี่ยเนี่ย ได้แต่วัวได้แต่ควายแบบแต่ละตัว
ขอบคุณ subscribe นะครับ
นอนตอนไหนครับเนี้ย
เดี๋ยวนอนแล้วสักพักหนึ่งเจ็ดโมงแล้ว
แต่รอบนี้ผมว่าลุงมาแล้วเนี่ย สัมผัสได้เฮ้ยลุงเกิดใบเนี้ย
เฮ้ยโดปะ
โรนโดโรนโดลุง
เฮ้ยบีทีบี
โรนโดโอ้ยนี่นี่นี่ไม่โอ้
โอ้โหนานี่ เฮีย
โอ้โหเฮียนานี่
โอ้คิดว่าโดออกไอ้สัตว์
เว้ ย โดมัน
แม่งเป็น
โอ้
อาร์ ดับเบิลยู ลุงโดมัน อาร์ ดับเบิลยู
เอาเหรอ
ใช่
อาร์ ดับเบิลยู เหรอ
L L W มันมันอีกข้างหนึ่งมัน อาร์ ดับเบิลยู ครับโดอะ
อ๋อ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะจับไปเล่น แอล ดับเบิลยู เพราะว่าเอาไปปั่นเนี่ยลุงแต่ว่าชีวิตจริงเขาเล่นน่ะ อาร์ ดับเบิลยู นะปีเนี้ย
อืม ไม่ต้องมาได้สัตว์เอ็มปั๊บไปกระตีดยาเออไอ้เฮียซาร่าไม่เคยเห็น
เท่ด้วยลูกโคตรเท่อะลาล่าปีนี้
เฮียเอ็มปั๊บไม่ต้องเสือกในชีวิตกูอีกต่อไปเลยสัตว์
จริงลุง มันไม่รักลุงแล้วไงลุงพยายามตีมันแล้วอะ มันก็ไปวะ
เจ็ดใบมาลั่นลั่น มาละดึง
เดี๋ยวลุงใจเย็นใจเย็น เห็นไหมเนี่ยมันเอาไอ้นั่นมาให้ลุงอะไอ้เยเยอรมันมาให้ลุงอะ
สอง
แสดงว่ามันใกล้แล้ว
โอ้ย ตามอัลกอริทึมใบนี้มาแน่
ใกล้แล้วลุงซัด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  step นี้เลยลุง step นี้เลย step นี้เลยลุงใช่นั่นมาแล้วมาโก้มาโก้
สาม สี่เลยเฮีย้
มาโก เยอรมัน มาโก้ร้อย มาแน่นอนการันตี confirm ใครอ่ะโอ้
อุ้ย
แก่ไอ้แก่
โอ้โหเฮียไม่แก่นะ
อืม โง่นี่ไง ไอ้ลุงแค่ใบแรกก็คือใบพวกเทียนี่ให้ได้ตัวโง่ๆไปเพราะของแท้มันต่อจากนี้
เอ้
ถูกแล้วถูกแล้ว
ยมันลุ้นหนักอยู่นะใบเนี้ย
มาดริดซีดานีซีดาน ยูเวนตุส
อีกสอง
มัด
เฮ้ย
โอ้ยเดวี่ฟองโซไม่ใช่
ไม่ใช่
โง่
ไม่ใช่ร้อยยี่สิบป่ะ
โง่แล้วเนี่ยร้อยยี่สิบสองป่ะ
ร้อยสิบหกไอ้เหี้ยบวกมันบวกเจ็ด
บวกเจ็ดร้อยยี่สิบบวกแปดร้อยยี่สิบ
อืม
มาดริด โอ้มาดริดทำไมมาดริดมายากจังวะ มันมีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ย นานๆเห็นทีเนี่ย โอเคลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอ้ย เอ้ย
มาลง
กาก
เอ้ย
ไลฟ์ซิก โง่
ลาอุม
ไม่เป็นไรลงไม่เป็นไรใบพวกเฮียนี่นี่มาแล้วของจริงอยู่แถวนี้แหละของจริงแม่งอยู่แถวนี้แหละ เอาฟอร์รันไป
มาดริดซีดาน
มาแล้วลุงมาโก้ร้อยลุง
โอ้โห เฮียข่าวโพลเลยบวกหกถึงบวกเจ็ดนะเนี่ย
ขอมาโก้ร้อย
เฮ้ยโหลดนานจัด
มาโก้ร้อยแล้วแอดมินเขาใส่มาแล้วลุง น่าจะเป็นใบหน้า
เยอรมัน โอ้โหไอ้เฮียมุลเลอร์อีกแล
มูลเลอร์
มูลเลอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมคนเดิมคนรักคนเก่า
้ ว ไอ้สัตว์ มาหาพ่อมึงเหรอเยอะแยะไอ้เฮียมุลเลอร์
เดี๋ยวลงนี่มาแล้วลุงมาแล้วลุง มาแล้วลุง
ใครวะ
มาก็ร้อยต่อเขาเล่นแบ็คครับ นี่เลย
<laughs>
เฮ้ยร้อยยี่
เดวิดโลเปส
ถูกจัด
เฮลุงเฮ อะไรอะไรลุงอะไรชั้นดีลุงอะไรชั้นดีอะไรชั้นเลิศ
ใบนี้แหละไอ้เหี้ยใบเหี้ยนี่ของจริง
ไปเฮียนี่แหละขอแค่เป็นปีมาดริด ขอแค่เป็นปีมาดริดคือจบเลย
ใบเหี้ยเนี่ยแม่งลุ้นกว่าใบยี่สิบสองอีก
เดวิดแบ็คแฮมมาดริด
โอ้
เยอรมันไป
ย
อิตาลี อ่าควาย บอกออกมาเลย
ดิมาโก้
ดูมันให้มาวะแต่ละตัว ลุงมันให้มาวะ
เอ้ย
เฮ้ยลุง
เออโอ้ย
โอ้ย
มาแล้วลุง
เหี้ยเอ
ไอ้
มาแล้วครับ
้ย
เหี้ย
มาครับ
โกเมส
เหี้ยเกอเซ่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาก็ร้อยเพื่อนมาก็ร้อย
โกเซ่
อ่าเพื่อนจริงอันนี้เพื่อนจริง
เพื่อนมาก็ร้อยลุงเพื่อนมาก็ร้อย เพื่อนกันครับเพื่อนกัน
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
ก็ก่อนมาก็ร้อยมาเขาก็ให้เพื่อนมาก็ร้อยมาก่อนเขาจูงมือกันมา
แอล เอ็น มาหน่อยดิแอล เอ็น แอล เอ็น
ไม่มีอะไรนะมีแต่ อาร์ ที โอ
โอ้ยเหี้ยใบนี้
มาแล้วลุงเพื่อนมาก็ร้อย
รองเท้า
ไนกี้ลุง
สีฟ้า ไม่เคยเห็น ตัวนี้ไม่เคยเห็นน่าจะตัวใหม่
ไม่คุ้นไม่ค่อยคุ้น
ไม่ร้านด้วยเชล
ควาย
เช
ควาย
ซี
ลซี
ควายเลย
เฮียมูดิก
มูดิก โอ
โอ้โมดิ
้
โอ้มันให้ลุงใบนี้แหละจูดเบลลิงแฮม
เกลือทุกใบเฮีย
ฮาแลนด์เออ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ เออร์ลิงเบลลุงเออร์ลิงเบล เออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาแน่นอนครับลุง มันต้องมาให้หน่อยดิวะคนเราอะ
ตัวใช้งานไม่มีเลยเฮีย เมสซี่เนย์มาร์เนี่ยขอได้ไหมเฮียจะได้ไม่ต้องไปซื้อ
ได้ได้ได้เอาไปเอาไป เอาไปเลย
ที่เขาเปิดได้เน็ตเป็ดได้เฮียอะไรกันควยต้องเยอะไอสัตว์
จริงลงจริงพวกเติมหมื่นสองหมื่นแล้วนะลุง
อืม
ไม่เลียวว่ะ
ฟ้าแม่งไม่เลียวเลยไอ้เหี้ย ดูดิว่าจะออกประตูอีกไหมไอสัตว์เอ้า กระดึบกระดึบกระดึบ เอ้ย สีเสื้อ เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เฮียนี้
เดวี่
บองโซเดวี่ครับลุง
ได้อยู่
ได้เอ็มครับได้เอ็ม ลุงขายฟรีไปแล้วเหรอลุง
ไม่ได้ขายเลยสักตัว ตัวละพันห้าสองพัน
เฮ้ยลุงไม่ตลกใบเนี้ย
เฮ้ยรองเท้าฟ้าว่ะ
ลุงไม่ตลกรองเท้าฟ้าอย่างนี้ไม่ตลกลุง
ใครวะรองเท้าฟ้า
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสี่แมนซิต
ใครวะ
แมนซิตี้แมนซิตี้
ไอ้ที่รองเท้าสวยจัดเลยสัตว์
แมนซิตี้ลุง
รองเท้าสวยจัดเลย
แมนซิตี้
หุ้ยวิ่ง
ไม่ใช่โกแล้ว
หุ้ยเฮียเลี้ยงบอลเบอร์สิบเฮ้ย
แมนซิตี้
มาริดเบอร์สิบมาริดไอ้นี่
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่
โมดิ
เฮ้ย
โมดิด
เอ้ยเฮีย
โมดิตโอ้ยลูก้าโมดิต โอเค
เฮียก็ลั่นอยู่นะ
ได้โยได้
บาลังดอร์กองกลาง
ก็ลั่นอยู่
โย
บาลังดอร์กองกลางบาลังดอร์
นะ ก็ลั่นอยู่นะ
โมดิดโมดิด
มา มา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 ไอหมาแคะโมดิต
ตัวละพันสองพันอะ
สองล้านล้านนะโมดิตอะ
ลงใบนี้ไม่ตลกลง
จริงไม่ได้บอลเห็นแล้วเหรอรู้แล้วเหรอ
ลง ลงลงใบนี้ไม่ตลกผมเห็นแล้วลงไม่ตลกลงใบนี้ไม่ตลกลง
กุ้ย ขาโคตรใหญ่เลยไอ้นี่
บาเยิร์นบาเยิร์นมิวนิก
ไบเยิร์นไอ้นี่ไอ้คิมินแจ
ชิมินแจ
มินเจ
ชิมินแจ
ไม่ใช่วะไอ้เฮียนั้นชัวร์เลยไอ้สัตว์
ไม่ใช่
โอ้ไอ้โง่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้
อูปา
โอปา
เฮ้ยได้เอ็ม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 
โมดิก็สองละ
กำไรป่ะดูดิกำไรป่ะ
โมดิก็สองล้านล้านแล้วนะพี่
เฮ้ยใบสองใบนี้ลั่นจัด
นายลองกดขายมูดิตได้ว่ามันมีคนดักไหม
ใบนี้ลั่นจัด ไอ้เป๊ปคิดราคาดิสองล้านล้านเนี่ยตัวอะไรอะไร
อ่าสองล้านล้าน สี่ห้า
สี่ล้านล้านห้าล้านล้านเกือบหกล้านล้านครับลุง
สี่ห้า
เกือบหกล้านล้าน
ประมาณเออประมาณหก
หกล้านล้านอะหกล้านล้านเลยอะ
เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
หกล้านล้านก็ ล้านล้านละห้าพันก็สามหมื่นครับ
สามหมื่น
โอ้ ไม่รวมตัวตัวอะไรเนี่ย
ยิบย่อยยิบย่อย
นานี่
แต่ลุงจะปล่อยฟรีลุงมันอยากเล่นลุงพวกนั้นอะ
ไม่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 
บอกเก้าเลยลุงบอกเก้าเลยถ้าบอกเก้าผมขอแล้วลุง อย่าอย่ายังผมอย่าอย่า
<laughs>
ไอ้นั่นแหละไอ้ตัวหลอกเลยลุงเออ ไอ้ลุงบอกเก้า
ร้อยสิบแปดเลยนะเนี่ย
บอก
ซื้อเอาดีกว่า
บอกเก้านี่จำเลยลุงบอกเก้านี่จำเลย นะนี่อ่ะ นะนี่นี่มัน the best แมนยูนะบอกให้บอกเก้านี่ วิ่ง วิ่งเป็นม้าเลยอ่ะ
ไปบวกเก้านานี่มาดาฟักเกอร์ไปเลย
ติดลงติด
ไป ยัง
ติดแล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ยติดแล้วฟึบ
ยับ โป้งเหลือบวกสาม
เอ๊ะไม่เลียว
ไม่ให้กูไม่เหลียว
จะได้รู้ว่าไม่เลียวไง
เล่นดีกว่าสัตว์